อ่ะ มาตำ มาครับ มาตำ เขาเรียกว่าทอดมันหรือปลาเห็ด เราได้ปลามาเมื่อวาน ก็จะมาปั่นแล้วก็มาตำเพื่ออะไร เพื่อให้มันเหนียว เราจะมาทอด มีเพื่อนบ้านใจดีอีกแล้ว ให้ปลามาเมื่อวานนี้ เยอะเลย เนี่ย โอ้โห เหนียวมาก หนึบหนึบ อ่ะ ตำ ถ้าได้ที่แล้วเราก็จะไปปรุงรส อ่ะ เอาขั้นนี้ไปก่อน ตำได้ที่แล้วก็จะตักออกมารวมกันไว้ เนี่ย ตำได้ที่แล้วก็ตักมารวมกัน ตักออกจากครกมารวมกัน เราก็จะได้เนื้อปลามาประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวไม่เห็นแสง นี่นะคือปลาที่เราไปบดจากเครื่องบดแล้วยังไม่พอ เราต้องมาใช้ครกโขลกหรือตำให้มันได้เนื้อเหนียวเนียน จะมีปลา เมื่อวานนี้มีปลาอะไรนะ ปลาสลิด ปลาอะไรพวกเนี้ยนะ ปลากระดี่ อ๋อ ปลากระดี่ ไม่ใช่ปลาสลิด ปลากระดี่นาง เราก็จะเอาก้างออก แล้วก็เหลือแต่เนื้อ แล้วก็ไปใช้เครื่องปั่น ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาตำ ตำ โขลก โขลกให้เนื้อมันเหนียวนะ มันต้องโขลกก่อนมันถึงจะเหนียว ใช่ไหม มันจะเหนียวนุ่มหนึบอะไรอย่างเงี้ย ได้ปลาเหนียวหนึบมาแล้วนะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็นี่ แล้วก็จะมีพริกแกง พริกแกงท้องตลาดทั่วไปเนี่ย พริกแกงแกงเผ็ด จากท้องตลาดทั่วไป เราก็มีติดบ้านติดตู้เย็นไว้ อยากจะแกงอะไรก็แกงได้เลย แล้วก็เราก็จะได้ นี่ประมาณสักครึ่งกิโลได้ไหมเนี่ย
คงจะพอ
ประมาณกว่าเกือบ 1 กิโล เนื้อปลาบดเหนียวหนึบ แล้วก็ใส่พริกแกงไป 1 ช้อนใหญ่ๆ ชอบมากก็ใส่มาก นี่ใส่พริกแกงอะไรเนี่ย สองอย่างเหรอ มีพริกแกงสองอย่างใส่ผสมกัน
มันมีไง ผสมกัน
อ๋อ มีสองเจ้า ว่างั้นเถอะ เจ้านี้กับเจ้านั้น มีอยู่สองเจ้าซื้อมาก็เลย อ่ะ คุณสมบัติของแต่ละเจ้าก็ต่างกันใช่ไหม ขึ้นอยู่ว่าเราจะมาแกงอะไร เราก็ต้องใช้พริกแกงอันนี้ จะแกงอันนี้ก็ใช้พริกแกงอันนี้ แต่อันนี้เราบอกว่า เออ ใช้สองอย่างเลยละกัน นี่ก็จะประมาณนี้นี่ ใส่ประมาณนี้ ใส่มากอร่อยมากว่ะ ใส่มากเผ็ดมาก ประมาณนี้ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากมีพริกแกงแล้วยังไม่พอนะ ต้องใส่กระชายเข้าไปอีกหน่อยนะ เพื่อความเข้มข้น ใส่กระชายเข้าไปต้องมาการตำใช่ไหม ตำให้ละเอียด แล้วก็มาไปปนกัน ผสมกันเข้า ตำ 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 ระวังเข้าตา ได้ตำกระชายเสร็จแล้วเราก็เอามาผสมกันในชามผสมนี้ นี่เลย กระชายเสร็จแล้วนี่นะกระชายอีกหน่อยนึงผสมกับพริกแกงเสร็จแล้วก็มารวมกันในนี้เราจะคลุกเคล้าคนให้เข้ากันโอ้มีผักด้วยถั่วฝักยาวหั่นแว่น นี่เริ่มการปรุงเข้าไป สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ใช่ไหม
อือฮึ
เพื่อความเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มหนึบ นี่สิ่งสำคัญคือไข่กี่ฟองดี
มันจะปู
ฟองเดียวก็ได้
ลองดู
ลองดูก่อนเนาะโอเคคนคนคนให้เข้ากัน เนี่ยแล้วก็คนให้เข้ากัน ใช้นี่ฮะทัพพีหรืออะไรก็ได้คนคนเราจะไม่ใช้นิ้วมือขยำเพราะมันจะร้อนมือมาก ถ้าใช้มือขยำไม่ได้แล้วโอ้โหมือบอกว่าไม่ไหว แสบร้อนมือนะเราก็จะใช้เนี่ยช้อนหรือทัพพีคนคนให้เข้ากัน ถ้าใช้มือขยำได้มันก็จะ <laughs> อะไรนะ
เหนียวมาก
มันก็จะเหนียวมากใช่ไหม
ไม่
มันก็จะเข้า <laughs> มันก็จะเข้ากันได้ดีมากแต่ก็ไม่ไหวร้อนมืออะไรต้องใช้อันนี้นะบางคนก็ใช้เหนียวใช้มือขยำมันก็จะเข้ากันได้ดีว่างั้นนะแต่เราไม่เอาโอ้โหร้อนมือ
ไม่ใช่ กูก็พูดกับคนละอย่าง
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเหนียวนะใส่ไปอีกฟองหนึ่งนะแล้วเราก็ใช้
ไม่มันปูมันไม่เกี่ยวแค่เหนียว
ช้อน คนไปคนให้เข้ากันให้ดีที่สุดนะ
มันก็ได้ปู
ถ้าเรามีเครื่องนวดแป้งก็จะดีมากเลยนะเครื่องนวดแป้งอ่ะมันจะเนื้อจะเนียนเข้ากันดี
มันมีไข่ อืม
แต่เราไม่มีแล้วก็มันน้อยไงมันน้อยก็ใช้แค่นี้พอละใช้ช้อน คนคนคนให้เข้ากันทั้งไข่ทั้งพริกแกงทั้งปลาบด แล้วก็จะมีอะไรเนี่ยถั่วฝักยาวหั่นฝอย นะแล้วก็ปรุงรส เรียบร้อยไม่ต้องปรุงรสอีกป่ะ
ดูที่ใบมะกรูดอยู่นั้นนะ
เอามีใบมะกรูดด้วย ก่อนทอดอะไรก็แล้วแต่นะจะได้ไม่ติดกระทะ ก็ต้องใช้เกลือมาคั่วก่อน ใช้เกลือสักหน่อยหนึ่งนะใส่กระทะแล้วคั่วคั่วคั่วความเค็มของเกลือจะช่วยให้ อาหารที่เราทอดไม่ติดกระทะ นะ เราก็จะเริ่มทอดกันนะนี่เราก็จะได้ประมาณนี้เราจะไม่ต้อง อะไรมากมายจับแล้วก็โยนเลยจับแล้วก็โยนเลยนะเรา เดี๋ยวลายนิ้วมือติดตรวจสอบหลักฐานแล้วใครเป็นผู้ทำลายนิ้วมือติดอีก เนี่ยเราก็อย่าเพิ่งทอดเยอะนะชิมก่อนแล้วก็ขาดรสอะไรก็มาปรุงเค็มเผ็ดยังไง ก็มาปรุงก่อนเนาะ เนี่ยเอาสักหนึ่งกระทะก่อน จะเริ่มเหลืองแล้วนะเหลืองเหลือง เราจะมาชิมสักชิ้นหนึ่งก่อนนะว่ามันขาดรสอะไร พอปรุงได้ที่แล้วก็จะทอดทั้งหมดถ้าเกิดขาดรสเราก็จะปรุงอย่างเช่นความเค็มอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องพอดีพอดี กลมกล่อมไหม ยังไง สุกเหลืองแล้วเราก็ตักไว้ ตักขึ้นไปเก็บพักไว้ก่อน แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้
กินอยู่เพราะแม่มีไงแม่เค็ม
นะ
มึงเค็มแล้วเห็นไหม
ก็เค็มพอดีแล้วไม่ต้องไม่เค็มมากไงเดี๋ยวอันตรายต่อสุขภาพ ห้ามเค็มจัดหมอก็บอกว่าห้ามกินของเค็มๆหวานๆมันๆเผ็ดๆให้กินรสจืดอย่างเดียว เสร็จแล้วครับนี่กำลังร้อนๆเลย เอาส้อมมาจิ้มแล้วก็จะมาชิมนะว่ามันเป็นยังไง อือหือ
หัวพริกแกง
ความเผ็ดเอ้ยความเผ็ดเค็มพอดี เผ็ดเค็มพอดีกลมกล่อม
มันจะต่อ
พอดีแล้ว เราจะไม่เค็มมากนะเดี๋ยวมันอันตรายต่อสุขภาพ อือหือ โอ้ยร้อน